สวัสดีครับ วันนี้เป็นการทำนายดวงโดยไพ่ทาโรต์นะครับ ประจำวันที่ 19 กันยานะครับ ของคนทั้ง 7 วันนะครับ ในด้านการเงินการงาน ดวงคนวันจันทร์วันที่ 19 นะครับ The Hierophant Judgment Three of Cups นะครับ การงานยังคงอยู่ในระเบียบในกฎนะครับ ต้องทำงานตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นะ Judgment นะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะตัดสินอนาคต การประเมิน การสอบแข่งขัน หรือการพิจารณาผลนะครับ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสายงานนะสามถ้วยครับ งานก็จะมีบรรยากาศที่ดีครับ ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานครับ มีการเฉลิมฉลองหรือโอกาสดีๆนะครับหรือได้รับข่าวดีในการทำงานนะ ภาพรวมนะครับ งานของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะครับ สุดท้ายผลเป็นบวก มีโอกาสเฉลิมฉลองความสำเร็จกับทีมนะครับ การเงินคุมเงินได้ดีครับ มีระเบียบแบบแผนในการใช้จ่าย มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตนะ การคืนเงินหรือมีการชำระหนี้สิน หรือเอกสารทางเงินที่รอคอยนะครับ ภาพรวมการเงินอยู่ในจังหวะที่ดีครับ โปร่งขึ้นมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษนะครับ แต่ก็มีการใช้เงินกับความสุขกับครอบครัวและคนรอบข้าง ความรักนะครับ รักจริงจัง รักมั่นคงอยู่ในสายตาผู้ใหญ่นะครับ ครอบครัวรับรู้สนับสนุนเนอะหรือความลับอาจจะถึงเวลาในการตัดสินใจสานต่อให้เป็นเรื่องจริงจัง ถึงขั้นแต่งงานนะครับ หรือว่าคืนดีกับแฟนเก่า หรือเลิกจบความสัมพันธ์ที่คาราคาซัง พลังของสามถ้วยแห่งความสุขครับสนุกสนาน คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับกลุ่มเพื่อนนะหรือผ่านทางสังคม ภาพรวมครับความรักนะครับเป็นความรักที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ใครมีคู่ก็มีเหตุให้ฉลอง มีข่าวดีเรื่องความสัมพันธ์ ส่วนคนโสดครับมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่จากกลุ่มเพื่อนหรือวงสังคมนะครับ ยังไงก็ขอให้คนวันจันทร์นะครับ มีความสุขนะในวันพรุ่งนี้นะวันที่ 19 นะครับ ยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ ดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับ ประจำวันที่ 19 อัศวินไม้ 1 เหรียญ แล้วก็ The Star นะครับ เรื่องของงานนะครับ พลังของอัศวินไม้นะครับ คุณมีพลังของผู้นำครับ ได้แสดงศักยภาพนะครับ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ แล้วก็ตัดสินใจเชิงรุกได้ดี พลังของ1เหรียญนะครับ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆครับ มีโอกาสทำโปรเจกต์นะครับ ได้วางรากฐานมั่นคงอนาคต พลังของ The Star ครับ อยู่ในช่วงที่สดใสครับ มีคนสนับสนุนคุณนะ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจหรือการทำงานที่ตรงกับใจมากขึ้น งานภาพรวมของเรื่องงานครับของคุณนะครับ ไปทางที่ดีนะครับ มีทั้งพลังของการนำโอกาสใหม่ๆ แล้วก็มีพลังของความหวังที่สด ในเรื่องของการเงินนะครับ Ace of Pentacles นะครับ แสดงถึงการกอบโกยครับ เงินก้อนโตๆ โอกาสทางการเงินการลงทุน ผลตอบแทนดีนะครับ พลังของอัศวินไม้นะครับ มีทักษะที่ดีครับในการจัดการด้านเงินนะครับ เพื่อสร้างโอกาสทางการเงินมากขึ้น The Star การเงินโปร่งโล่งคล่องตัวครับภาพรวมคือการเงินมั่นคงมีโอกาสได้ก้อนเงินก้อนใหม่ๆ หรือรายได้ใหม่ๆครับ และอยู่ในสภาวะที่ดี เรื่องความรักนะครับ หากมีคู่นะครับ ความสัมพันธ์ก็จริงจังมากขึ้นนะครับ บทบาทที่ดีครับ Ace of Penny นะครับ เหมือนถึงความรักกำลังสร้างรากฐานที่ดีมั่นคงขึ้น มีการวางแผนในอนาคต หรือการอยู่ร่วมกันหรือการแต่งงานนะครับ The Star ความสัมพันธ์มีความหวังอบอุ่นสดใสโรแมนติกครับ หากโสดบ้านไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณจะอาจจะมีรักใหม่เต็มไปด้วยพลังบวกนะครับ ภาพรวมของความรักครับกำลังอยู่ในจุดที่สดใสมั่นคงนะครับ แล้วก็มีทั้งความจริงใจอบอุ่น มีโอกาสที่ดีครับ คนโสดครับมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่นะที่น่าหวังนะครับ ยังไงก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ประจำวันที่ 19 นะดวงนี้นะ ขอให้มีความสุขนะครับผมยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับของคนเกิดวันพุธประจำวันที่ 19 นะครับผม The Star 5 ถ้วย แล้วก็ 8 ถ้วยนะครับ ในเรื่องของการงานครับคุณมีความหวังแล้วก็มีแรงบันดาลใจมีความฝันในช่วงของการทำงานนะมีความคิดสร้างสรรค์นะ แต่ว่า 5 ถ้วยนะครับก็ยังมีอุปสรรคเข้ามามีเรื่องความผิดหวังเข้ามาบางอย่างนะครับหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามแผนนะครับหรือคุณอาจจะเสียโอกาสบางอย่างไปทำให้รู้สึกท้อได้ แต่สุดท้ายนะครับ8ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันหมายความว่าอาจจะต้องเดินออกไปเปลี่ยนเส้นทางงานละทิ้งนะอาจจะต้องละทิ้งสิ่งนั้นนะมันจะ convert กับตัว5ถ้วยเนอะแล้วก็ไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่ารวมของการงานนะครับการงานอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับมีความหวังแต่ต้องเผชิญหน้ากับความผิดหวังบางอย่างที่เกิดขึ้น ก็อาจจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางนะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะครับเพื่อความก้าวหน้าในเรื่องของการเงินนะครับ The Star จะมีโชคเล็กๆน้อยๆครับมีโอกาสหาเงินได้นะครับแต่ก็ยังไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นะครับ5ถ้วยครับมีความผิดหวังในเรื่องการเงินนะครับไม่เป็นไปตามที่หวังเนาะหรือมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คุ้มค่า8ถ้วยนะครับคุณอาจต้องตัดสินใจนะครับตัดใจจากแหล่งรายได้เดิมๆนะครับแล้วก็ต้องมองหาทางเลือกใหม่หรือว่ารายได้ใหม่ที่มันมั่นคงขึ้นภาพรวมการเงินยังไม่ค่อยมั่นคงครับมีความผิดหวังสูญเสียบางส่วนนะแต่ถ้าเกิดกล้าเปลี่ยนแนวทางก็อาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องความรักนะครับเป็นความรักที่โรแมนติกอบอุ่นนะครับมีความหวังนะครับแต่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์5ถ้วยแสดงถึงความผิดหวังเสียใจเจอปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สมหวังในความรัก8ถ้วยนะครับบางท่านนะครับอาจจะต้องตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็มนะครับเพื่อหาความรักที่มันดีกว่าภาพรวมนะครับในเรื่องความรักอาจต้องเจอทั้ง ผิดหวัง แล้วก็มีความหวังผสมกันไปถ้ามีคู่ความสัมพันธ์อาจจะต้องปรับตัวอีกเยอะนะฮะ หากไม่เจอจุดที่ต้องตัดใจก็คงจะต้องตัดใจกันไปนะครับส่วนคนโสดคนปล่อยเรื่องเก่าๆนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ ยังไงก็ขอให้คนวันพุธนะครับอาจจะหนักหน่อยนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแต่ขอให้ผ่านไปได้นะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับดวงคนเกิดวันพฤหัสประจำวันที่19กันยายนนะครับ The Justice 7ไม้เท้าแล้วก็6ถ้วยครับงานของคุณนะครับเกี่ยวเรื่องของการกฎระเบียบข้อตกลงสัญญาเอกสารทางกฎหมายการประเมินผลงานต้องทำด้วยความตรงไปตรงมาโปร่งใสนะครับ7ไม้เท้าพลังนี้แสดงว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องต่อสู้นะครับปกป้องจุดยืนของตนเองปกป้องตำแหน่งแข่งกับผู้อื่นเจอแรงกดดัน สิ่งเหล่านี้นะครับคุณต้องสู้นะ แล้วมันจะปกป้องตัวคุณได้นะครับ6ถ้วยครับจะมีเพื่อนร่วมงานเก่าๆนะครับ ผู้ใหญ่ที่เคยสนิทด้วยกลับมาให้ความช่วยเหลือนะทำให้คุณมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ มาช่วยทำงานหรือว่ามา consult ในเรื่องของงานนะครับ ภาพรวมนะครับงานค่อนข้างหนักครับต้องต่อสู้ต้องพิสูจน์ตัวเองนะ แต่ได้รับแรงสนับสนุนจากคนที่ไว้ใจได้ หากทำด้วยความถูกต้องก็ได้รับการยอมรับนะมันจะผ่านไปได้นะในเรื่องของการเงินครับ Justice นะครับลักษณะแบบว่าเป็นสมดุลนะครับได้มากก็จ่ายมากนะครับหรือจะเกี่ยวข้องกับการเคลียร์หนี้สินหรือการจัดการเอกสารทางด้านการเงินเจ็ดไม้เท้านะครับต้องมีภาระทางการเงินนะต้องจัดการเงินให้รัดกุมนะครับเพื่อรักษาสถานะเอาไว้เนอะ6ถ้วยครับมีเกณฑ์ได้เงินจากเพื่อนครอบครัวหรือการช่วยเหลือจากคนเก่าๆนะครับรวมถึงอาจจะได้เงินจากอดีตก็คือมีคนมาคืนเงินนะคุณนะ ภาพรวมของเงินคือคงต้องประหยัดนะครับจะได้ประคองตัวไปได้นะครับแต่ก็ไม่ลำบากนะครับเพราะมีคนช่วยเหลือนะเรื่องของความรักนะครับ The Justice อยู่ในพื้นฐานของความจริงใจความซื่อสัตย์เนาะตรงไปตรงมาเจ็ดไม้เท้าความรักอาจจะมีปัญหาแรงกดดันนิดหน่อยนะครับยังคงต้องใช้ความอดทนนะครับเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้6ถ้วยความรักมีความอบอุ่นครับความทรงจำดีๆกลับมาคนโสดก็มีเจอคนเก่ากลับมานะภาพรวมของความรักนะครับคุณอาจจะไม่ง่ายแต่มีความจริงใจมีความอบอุ่น หากมีคู่นะครับจะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีมีความเข้าใจกันนะครับส่วนคนโสดอาจจะเจอคนเก่ารักเก่าหรือคนที่มีความรู้สึกผูกพันกลับมาได้นะครับผมยังไงก็วันพรุ่งนี้วันที่19นะครับก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับดูของคนเกิดวันศุกร์นะครับวันที่19กันยายนนี้นะครับอัศวินถ้วยเด็กไม้เท้าแล้วก็2เหรียญครับเรื่องงานนะครับช่วงนี้มีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆที่คุณชอบนะครับมีความคิดสร้างสรรค์นะครับในการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานด้านบริการศิลปะการเจรจานี้ดีนะครับเด็กถือไม้เท้านะครับจะมีข่าวดีเรื่องของงานนะได้เริ่มต้นใหม่นะครับหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นนะอันนี้ดี2เหรียญครับพองานมันเข้ามาหลายอย่างเข้ากันต้องจัดเวลาแล้วก็ทรัพยากรให้ดีนะอาจจะรู้สึกเหนื่อยแต่ต้อง balance ประคองกิจการไว้นะครับภาพรวมนะครับมีความสดใสมีโอกาสใหม่ๆแต่คุณต้องบริหารเวลาแล้วก็เลือกจัดการให้มันเหมาะสมเรื่องของเงินนะครับมีรายได้จากการเจรจาหรือว่างานที่คุณรักเข้ามานะครับหรืออาจจะมีรายได้ใหม่เล็กๆน้อยๆจากโปรเจกต์หรือว่าเป็นงานที่คุณเริ่มต้นใหม่ครับแต่การเงินอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงนะครับมีหลายทางเข้ามาแต่ว่ามันคือเงินมันต้องหมุนนะครับ สรุปก็คือภาพรวมคือเงินพอใช้ได้ครับแต่ยังอยู่ในสภาวะของภาวะหมุนเงินต้องระวังรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นนะครับในส่วนของเรื่องความรักนะครับความรักหวานโรแมนติก มีคนเอาใจหากโสดก็มีอาจจะมีคนเข้ามาจีบนะ ความรักมีสีสันครับมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาครับบางทีอาจจะเป็นเริ่มต้นจากความสนุกสนานการคุยกันก่อนก่อนจะจริงจัง2เหรียญนะครับความสัมพันธ์อาจจะยังไม่มั่นคงนะครับหรือว่าอาจจะลังเลสับสนนะก็ต้องปรับสมดุลกัน ความรักนะครับภาพรวมเนอะมีสีสันสดใสมีโอกาสใหม่ๆแต่ต้องระวังความไม่แน่นอนนะครับผมก็ต้องดูกันให้ดีๆนะครับยังไงก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นะครับมีความสุขนะครับในวันที่19นะครับยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับทำอะไรก็มีสตินะครับสวัสดีครับดวงของคนเกิดวันเสาร์นะครับวันที่19กันยายน2568นะครับ3ถ้วย The Devil ครับ แล้วก็ Death ครับในเรื่องของการงานนะครับมีบรรยากาศทำงานที่ดีนะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของงานก็ยังมีข้อผูกมัดมีแรงกดดันมีสัญญาอาจจะเจอคนเอาเปรียบที่ทำงานได้นะครับแต่ว่าเดทนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครับจบงานเก่านะ เปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง ย้ายงานหรือเริ่มต้นงานใหม่ เพราะฉะนั้นในภาพรวมของคุณนะครับเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะ มีความสุขบ้างแต่ก็มีแรงกดดันในที่ทำงานนะครับแต่สุดท้ายจะไปสู่นำสู่ของการเปลี่ยนแปลงที่ดีอ่ะผมมั่นใจนะครับเรื่องของการเงินนะครับ3ถ้วยนะครับมีการเข้าสังคมมีงานเลี้ยง แต่ The Devil นะครับระวังเรื่องหนี้สินนะการใช้จ่ายเกินตัวนะครับเช่นไปทำสัญญาทางการเงินเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อต่างๆนะครับ เดทเนี่ยเรื่องของการเงินอาจจะเป็นการปิดหนี้ปิดบัญชีจบภาระเก่าๆหรือถ้าเกิดมันไม่ดีคือหมดแหล่งรายได้นะต้องหาแหล่งรายได้ใหม่ เพราะฉะนั้นภาพรวมเรื่องการเงินมีทั้งเข้ามาแล้วก็ออกไปครับเป็นช่วงที่ต้อง ปรับเรื่องของการเงินนะเพื่อไม่ให้ติดกับหนี้สินนะ3ถ้วยนะครับในเรื่องของความรักนะครับความรักมีความสุขครับมีความสนุกสนานเจอหรือว่าอาจจะอยู่ในของเพื่อนฝูงหรือมีคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณสดใสขึ้นนะครับเดวิลนะครับเป็นพลังของความรักที่มีความผูกพัน ผูกมัดลุ่มหลงมีความซ่อนเร้นมีความไม่โปร่งใส ระวังความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะว่าความใคร่มากกว่าความรักจริงๆนะอันนี้ต้องระวังนะครับในส่วนของพลังของเดทคือความสัมพันธ์ที่ มีเกณฑ์สิ้นสุดหมายถึงว่าบางคู่ครับถ้าเกิดทะเลาะกันมาตั้งแต่ต้นๆอาจจะถึงต้องจุดเปลี่ยนตัดสินใจนะครับหรือว่าเลิกเพื่อเริ่มต้นใหม่ในภาพรวมความรักมีทั้งความรักที่มีความสุขความร้อนแรง แต่ก็ยังไม่ยั่งยืนนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะอาจจะเลิกลาจบความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับคนวันเสาร์
ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ 19 นะครับ 10 ถ้วย 6 เหรียญ แล้วก็ 6 ไม้ครับ
ในเรื่องของการทำงานนะครับงานของคุณก็ดีนะครับมีบรรยากาศเป็นทีมที่ดีครับทำแล้วมีความสุขเนอะงานนี้มีผลต่อครอบครัวนะส่งผลทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขไปด้วยหรือคนรอบข้างก็จะคอยสนับสนุนคุณนะครับ6เหรียญนะครับไม่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะได้การทำงานไปง่ายขึ้นนะครับหรือเป็นการปรับสมดุลในเรื่องของที่ทำงานใหม่นะครับ6ไม้ครับมีความสำเร็จได้รับการยอมรับนะผลงานโดดเด่นนะเอาชนะใจคนรอบข้างได้นะสรุปเรื่องงานนะครับอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดนะครับมีความสำเร็จนะได้รับคำชมการสนับสนุนนะครับมีบรรยากาศที่ดีนะครับทำให้คุณรู้สึกพอใจในการทำงานนะ 10 เหรียญนะครับ มีความมั่นคงทางเรื่องการเงินนะ มีความสุขในการใช้จ่าย ไม่เดือดร้อนนะ อาจจะเป็นการใช้จ่ายกับครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างก็ได้นะครับ 6 เหรียญอาจจะมีการใช้จ่ายช่วยเหลือหรือสนับสนุนคนอื่นนะ มีการบริจาคนะ หรือมีการปรับสมดุลระหว่างรายรับรายจ่าย หรืออาจจะมีรายจ่ายเท่ากับรายรับ 6 ไม้นะครับได้ผลตอบแทนจากความพยายามนะครับ หรืออาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะ สรุปนะครับในเรื่องการเงินนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ มีรายได้แล้วก็มีการสนับสนุนเข้ามา สามารถหมุนเวียนหมุนเงินได้คล่องนะครับ แล้วก็การใช้จ่ายอย่างมีความสุข อาจจะเป็นการใช้จ่ายกับครอบครัวนะ ในเรื่องของความรักนะครับ10ถ้วยนะ มีความสัมพันธ์อบอุ่นลงตัวมั่นคง 6 เหรียญนะครับ คู่รักเอื้อเฟื้อนะครับ มีความอกเข้าใจกันนะครับ แต่แนะนำว่านะครับถ้าเกิดมีการได้รับความรักก็ควรจะให้ความรักตอบแทนกับคนที่คุณรักด้วยนะ อาจจะไม่ใช่แค่คู่รักครับ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้ 6 ไม้ครับ ความรักดีครับ มีความสุขพัฒนาการที่ดีนะครับ เดินหน้าอย่างมั่นใจนะครับ สรุปเรื่องความรักครับ สมบูรณ์ อบอุ่น มั่นคงนะครับ พัฒนากันไปได้ที่ในทางที่ดีนะครับ คนโสดนะครับ มีเกณฑ์เจอคนรักที่จริงใจกับเรานะครับผม ยังไงก็ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในวันที่ 19 นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ